ลูกของเพิ่นพี่น้อง โอ้โถ นี่ผู้นี้นี่ ยังบ่ทันฮอดปีเนาะ นี่ โอ้ พี่น้อง เป็นตาออนซอนเนาะ กะตอนทำอิดเนาะ เฮามากะเพิ่นกะมีอยู่สองคนเนาะ ที่ว่าเพิ่นบ่ใส่เกิบ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางออกไปเลาะซื้อเครื่องซื้อของ เป็นชุดนักเรียน เป็นอุปกรณ์การเรียนเนาะ เพื่อนำไปมอบให้กับน้องๆ ลูกของทางอ้ายเฮียเนาะ คือความจริงเพิ่นมีลูกอยู่หกคนเนาะ แล้วก็ที่เข้าโรงเรียนสี่คนเนาะ เฮาก็เลยว่าสิซื้อเป็นชุดนักเรียนหั่นสี่ชุดเนาะ แล้วก็ซื้อเป็นเครื่องอื่นๆ ไปมอบให้กับทางครอบครัวเพิ่นนำเนาะพี่น้อง กะสิเป็นแนวใดกะเดี๋ยวเฮาไปเลาะซื้อเครื่องพร้อมๆ กันเนาะ ที่แรกเฮาว่าสิพาน้องๆ เพิ่นออกไปซื้อเลย แต่ว่าเบิ่งแล้ว โอ้ เพิ่นยังน้อยโพด แบบถ้าหากว่าเฮาพาเพิ่นไปกะแบบย้านเพิ่นดื้อเพิ่นนั่น แล้วกะย้านสิแล่นออกไปตามทาง ย้านสิไปหั่นไปนี่ ย้านแบบนั้นเนาะ เป็นห่วงความปลอดภัยของเพิ่น ก็เลยว่าเฮาสิซื้อไปให้เพิ่นเองสิดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาเดินทางออกไปพร้อมๆ กันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง กะตอนนี้เฮากะมาฮอดเฮือนของทางครอบครัวอ้ายเฮียที่ว่าเพิ่นพักอยู่แล้วเนาะ นี่ก็คือเฮือนหลังนี้บ่แม่นเฮือนของเพิ่นดอกเนาะ เป็นเฮือนของพี่น้องเพิ่นหั่นละเนาะ กะนี่เฮาก็ได้นัดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นบสบายดีท่านผู้ชมเพิ่น
สบายดีท่านผู้ชม
เนาะ ลูกของเพิ่นพี่น้อง โอ้โถ นี่ผู้นี้นี่ ยังบ่ทันฮอดปีเนาะ นี่ โอ้ พี่น้อง เป็นตาออนซอนเนาะ เนาะ ที่ว่าเฮามามื้อนี้ก็คือมีเป็นเครื่องเนาะ มาช่วยเหลือมามอบให้กับทางครอบครัวของอ้ายเฮียเนาะ ก็คือเป็นชุดนักเรียน แล้วก็เป็นเสื้อผ้า เป็นปึ้ม เป็นแม่นหยังนี่ล่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาสิมอบพร้อมๆ กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเกิบเนาะพี่น้อง เกิบนี่ได้คนละคู่ ทั้งของพ่อนะ
โอ้ ขอบใจหลาย
แล้วก็มีของลูกเนาะ นี่ลูกเพิ่นบางคนก็เห็นบ่ใส่เกิบเนาะพี่น้อง นี่ขออนุญาตเนาะ นี่แล้วก็พ่อเพิ่นก็ใส่เกิบแนวนี้เนาะ เฮาก็เลยซื้อเกิบใหม่มาให้เพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นมีอยู่สองสามคนนี่แหละที่ว่าบ่ใส่เกิบเนาะ
เอาตั้งบ่ได้บัดนี้น่ะ แล้วก็อันนี้มันของอันเอื่อยค่ะนะ ของ แม่นแหละอันนั้น
ตื่ม
ของตืม
ยังอีกผู้หนึงเนาะพี่น้องที่ว่ายังบ่ทันมาเทื่อ
อันนี้เอาไว้แล้วนี่นะก็ให้ละ2,000
ลูกสาวของเพิ่นน่ะ
9 8เอา
ขอบใจเลย
นี่
มาเราขอบใจเลยนี่ เฮ้ย โอ้ลองเมาเลยเลย
<laughs> ก็บัดนี้ก็สิเป็นชุดเนาะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ก็คือสิเป็นชุดนักเรียนเนาะได้อยู่สีน้องเพราะว่า
แต่
ที่เฮาถามมื้อนั้นก็คือมีอยู่4คนเนาะที่ว่าสิเข้าโรงเรียนแม่นบ่
เจ้า
4คนเนาะเฮาก็ซื้อมาให้เพิ่นก่อนผู้หนึงได้2ชุดเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนักเรียนนี่ มีผู้หญิงหั่น2คนแล้วก็ผู้ชายอีก2คน
เขาเจ้า
อันนี้
เฮาก็ได้ซื้อมาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
มาต้นวันนี้
ของตน
นบแด้นบแด้เวลาหับเครื่องนบแด้
อันนี้ดูของคนนั้นบ่
เขาตื่ม
ของเติบ
มาหั่น
เจ้าเจ้า
เอาให้พ่อไว้ก็แม่อุ้มน้อง
ฮับเลย โอ้ใจ
เอาบัดนี้เบิ่งส่ง เดี๋ยวก็
ก็ค่อนข้างจะหลายคนเนาะพี่น้องก็ต้องใช้เวลาน้อยหนึ่ง เนาะ
เอาต้นต้องผู้ใหญ่ได้สองโต
แล้วก็มีเป็นเครื่องนุ่งทั่วๆไปเองนะพี่น้องเนาะ
มอบให้เป็นคนเป็นคนเนาะ อันนี้ของพ่อเนาะ
โอ้ใจ
เอาอันนี้นี่
แล้วก็
ของแม่เนาะ
คือได้ครบหมดทุกคนนะพี่น้องแล้วก็มีชุด ไว้นุ่งอยู่หออยู่เฮือนเนาะสำหรับน้องๆนี่อีกผู้ละชุดเนาะ
เอาของกันแน่นี่
เนาะแล้วก็มีตัวนี้เนาะ เป็นนมสำหรับเด็กน้อยเนาะเฮาก็ซื้อมาให้เพิ่นอีกกล่องนึงเพราะว่าลูกของเพิ่นหั่นกินนมส่งน้ำเนาะ ก็เลยซื้อมาให้ลูกเพิ่นนั่นอีกกล่องนึงเนาะพี่น้อง
แล้ว
แล้วก็มีโตอันนั้นเนาะเป็นอุปกรณ์การศึกษาเนาะพี่น้องเป็นปึ้มเป็นบิ๊ก สำหรับปึ้มนี่เฮาซื้อมาสีตับเนาะสำหรับน้องๆสีคนให้คนละตับเลยแล้วก็สำหรับบิ๊กเนาะสำหรับปากกาที่ว่าเห็นอยู่หั่นก็คือเป็นของผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นส่งมาให้ เนาะก็
เอาขอบใจ
ขอบใจ
ให้น้องๆเพิ่นได้เขียน
แล้ว
ใจนะ
ได้ใช้เนาะ
เอ้ย
สี่คนเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นสิเข้าโรงเรียนน่ะ
คนหนึ่งบ่มานะ
<laughs> ยังผู้หนึ่งบ่มาเนาะ
คนหนึ่งบ่มา
ได้ปึ้มได้บิ๊กไปละตั้งใจเรียนเนาะ
อันนี้ไว้ให้เอ้ยนี่นะ
อ๋อใจของนางตื้มเนี่ย
หมดแล้วบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องก็สำเร็จเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสามอ้ายน้องที่ว่าเพิ่นสิเข้าโรงเรียนปีนี้เนาะ ก็มี
ใจเลย
น้องต้นบ่ ชื่อต้นบ่ ต้น แล้วก็ผู้นี้ด้วยชื่อหยัง กี้ เป็นกี้ เป็นกี้ ชื่อหยัง
ตั้งนะ
อันนี้ให้เตี้ยว
ต้อง ตั้ง
เออ
<laughs> ชื่อตองเนาะ แล้วก็ผู้นี้เตียว สามคนเนาะพี่น้องนี่ ก็ตอนทำอิฐเนาะ เฮามากะเพิ่นกะมีอยู่สองคนเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ใส่เกิบ แล้วก็
นี่ยายอันหน่อยอัน
บัดนี้เนาะเฮาสิให้น้องๆเพิ่นลองไปเปลี่ยนชุดเบิ่งเนาะ ใส่ชุดนักเรียนที่ว่าเฮาซื้อมาให้ แล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ให้น้องๆเพิ่นเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ งามขนาดเนาะพี่น้อง เปลี่ยนชุดมาแล้วเนาะ ยิ้มเด้ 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 ยิ้มแม่ ยิ้มหล่อๆเลย <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการนำเครื่องช่วยเหลือมาให้กับทางครอบครัวของอ้ายเฮียเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญเนาะที่ว่าสนับสนุนในการซื้อเครื่องซื้อของครั้งนี้เนาะ ก็คือผู้ทำอิฐเนาะ ก็คือเป็นทางอ้ายแอน้อยเนาะ จากทาง USA เพิ่นได้ส่งเงินมาจำนวนอยู่ 250 ดอลเนาะ แล้วก็ให้แบงค์มาช่วยเหลือทางครอบครัวของอ้ายเฮียนี่ ทำอิฐเนาะ ก็คือ 100 ดอล หรือว่าประมาณ 1 ล้านกีบ แล้วก็ผู้ที่สองเนาะ ก็คือเป็นทางแม่หมูเนาะ ผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทย เพิ่นได้ส่งเงินมาจำนวนอยู่ 800 บาท เพิ่นว่าให้มาเป็นทุนการศึกษาให้กับทางน้องๆ ทั้งสี่ห้าหกคนนี่เนาะ เฮาก็ได้นำเงินส่วนนั้นมาสมทบ แล้วก็ซื้อเครื่องของที่ว่าเฮานำมามอบให้กับทางครอบครัวของอ้ายเฮียมื้อนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ก็คือเป็นบิลค่าใช้จ่ายที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปมื้อนี้เนาะพี่น้อง บิลตัวทำอิฐเนาะ ตัวนี้เป็นปึ้ม เป็นนม เป็นแม่นหยังต่างๆเนาะ ตัวนี้รวมกันออกมาได้อยู่ 190,000 กีบเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัวที่สองเนาะ บิลตัวที่สอง ตัวนี้เป็นบิลในการซื้อเครื่องเนาะ เป็นภาษาเวียดนามพี่น้อง เฮากะเบิ่งบ่ออกเนาะ ทั้งหมดเนาะก็คือนี่เนาะ 900,000 กับอีก 60,000 กีบเนาะพี่น้อง รวมทั้งสองบิลนี่ก็พอดีเป็นอยู่ 1,100,000 กับอีก 50,000 เนาะ แล้วก็เงินที่ว่าผู้ใจบุญทั้งสองท่านเพิ่นให้มาเนาะ ก็คือได้อยู่ 1,200,000 กับอีก 70,000 กีบเนาะพี่น้อง ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ 100,000 กับอีก 20,000 กีบเนาะ เงินส่วนนี้เฮาก็สิมอบให้กับทางครอบครัวของเพิ่นปะไว้ใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นเนาะ
ใจ
ให้เอาไปนี่รู้จริง
<laughs> ต้น แม่นต้นดิ
ต้อง
ดีใจบ่
ต้น
ดีใจ ดีใจเนาะมันว่าได้ชุดนักเรียนได้นั่นไหมแล้วก็บัดนี้ทางครอบครัวของเฮานี่มีหยังอยากเว้ากับทางผู้ใจบุญเพิ่นเป็นขอบอกขอบใจหรือว่าแม่นหยังก็เว้าใช้กล่องเฮานี่
เพราะว่าเป็น ขอบอกขอบใจ ทางท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจบุญเจ้า
นบ
นกมือ
สบายดี
ขอบใจ
เข้าใจแล้ว
เนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เอ้า
เข้าใจแล้วนะ
ผู้น้อยๆนี่เอาก่อนเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง
วันมือ
ไวขนาดเนาะ
ขอบใจ
เออ
<laughs>
อ่ะแม่
ขอบใจ
เห็นจะได้
จีแล้วขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจ
โอ้
อันนี้ปันเล็กหน่อยตำนี้ได้นะ แกะกันนะ
อืม
อ่ะ
อืม
ขอบใจเลย
อืม
ขอบใจ
โอเคเนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการนำความช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะไปมอบให้กับทางครอบครัวของไอเฮียเนาะก็มีเป็นชุดเสื้อผ้าแล้วก็เป็นชุดนักเรียนแล้วก็เป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เป็นปึ้มเป็นบิ๊กแล้วก็มีนมแล้วก็มีเงินอีกจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่าเฮาได้นำไปมอบให้กับทางครอบครัวของไอเฮียเนาะก็ตอนนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ ต่อไปนี่ข้าพเจ้าก็มีแผนเนาะว่าอยากจะขอรวบรวมทุนจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สุคนที่ว่า ใจบุญอยากช่วยเหลือคนที่ว่าตกทุกข์ได้ยากอยากช่วยเหลือคนที่ว่าเดือดร้อนเนาะคือตอนนี้ ที่ข้าพเจ้ารวบรวมได้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันพอพี่น้องเนาะ คือสำหรับครอบครัวของไอเฮียนี่สิ่งที่เฮาจะต้องช่วยเหลือเพิ่นก็คือทำอิฐเนาะก็คือหาที่ให้เพิ่นก่อนเนาะ สำหรับที่ดินเนาะอยู่บ้านเฮานี่ก็ตอนนึงนี่ก็ประมาณ บ่เกิน 20,000 เนาะประมาณนั้นประมาณหมื่นปลาย 20,000 บาทนี่แหละประมาณนั้นเนาะก็น่าจะพอสร้างเฮือนให้เพิ่นได้อยู่ละให้ลูกๆของเพิ่นได้อยู่ละแล้วก็ ต่อไปเนาะจึงค่อยว่ากันเรื่องเฮือนคือตอนนี้นี่คือรวบรวมเงินซื้อดินแล้วก็สร้างเฮือนให้เพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็สงสารลูกๆของเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีลูกทั้งหมดคือ6คนแล้วก็ลูกๆของเพิ่นน่ะซุมื้อนี่ก็คันสิเว้าความหมดก็คือบ่มีบ่อนหลับบ่อนนอนหั่นล่ะพี่น้อง คือเฮือนของตัวเองนี่บ่มีต้องได้ไปอาศัยนอนนำเฮือนชาวบ้านที่ว่าเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องห่างๆกันน่ะเป็น ญาติพี่น้องของผู้เป็นแม่บ่ ญาติพี่น้องของผู้เป็นพ่อบ่ ก็คือต้องได้อาศัยไปขอหลับขอนอนนำชาวบ้านแบบนั้น เฮือนหนึ่งนี่ก็บ่แม่นว่าสิได้ไปอยู่นำกันทั้งหมดสี่ห้าหกคนอ้ายน้องหั้นใดเนาะ เพิ่นได้แบ่งกัน คือเฮือนของผู้นี้ก็ไปขอนอนนำเขาเจ้าสองคน เฮือนของผู้นั้นก็ไปขอนอนนำอีกคนหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ กะเลยว่าอยากขอรวบรวมทุนนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องหั้นล่ะ เพื่อมาช่วยเหลือเพิ่น ให้เพิ่นได้มีเฮือนหลับเฮือนนอนเนาะ กะฝากพี่ฝากน้องเนาะ ลองเก็บเรื่องนี้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะ สุดท้ายเนาะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญเนาะ ที่ว่าสนับสนุนในการนำเครื่องนำของไปมอบให้กับทางครอบครัวของอ้ายเฮียมื้อนี้เนาะ ก็คือผู้ทำอิดเนาะ เป็นผู้ใจบุญจากทาง USA เนาะพี่น้อง ก็คือเป็นอ้ายแอน้อย แสงประเสริฐเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาอยู่จำนวน 250 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็เฮาไปแลกเปลี่ยนเงินกีบก็ได้อยู่ประมาณ 2,500,000 กีบเนาะ แล้วก็ทางอ้ายแอน้อยเพิ่นก็ให้เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางของทางข้าพเจ้าเนาะ จำนวนอยู่ 50 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 500,000 กีบ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ แล้วก็ผู้ที่สองเนาะ ก็คือเป็นทางผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็คือทางแม่หมูเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาอยู่จำนวนอยู่ 800 บาทเนาะ แล้วก็ให้นำเงินส่วนนั้นไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ เฮาก็เลยนำไปสมทบกับทางอ้ายแอน้อย เพื่อไปซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียน เป็นเสื้อผ้ามามอบให้กับทางครอบครัวของเพิ่นเนาะ แล้วก็ผู้สุดท้ายเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นทางผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้ส่งเป็นอุปกรณ์การเรียนเป็นบิ๊กเนาะ เป็นบิ๊ก เพิ่นส่งมาอยู่ก็หลายเติบ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสนำไปแจกเนาะ มีแต่นำไปแจกให้กับเพิ่นมื้อนี้ ประมาณเกือบกับหนึ่งเนาะ ยังบ่ทันหมดกับเทื่อ เพิ่นส่งมาอยู่สองกับเนาะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ แล้วเฮาก็คอยทยอยแจกไปทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี